ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเร่งสำรวจความเสียหายภาคการเกษตรเพื่อมาพิจารณาเยียวยาพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพืชปศุสัตว์และประมงที่เสียหายจากน้ำท่วมนะคะติดตามจากคุณประภาสเลิศวิไลรายงานสดมาจากตำบลตันหยงมัดอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสค่ะคุณประภาสคะ
ครับคุณพรวดีคุณจิรชตาครับสถานการณ์น้ำที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเข้าสู่ภาวะปกติมาได้ประมาณ10วันแล้วนะครับแม้ช่วงนี้จะมีลมฟ้าครึ้มและมีฝนตกอยู่บ้างแต่ก็ไม่หนักแล้วก็ไม่นานครับหลายฝ่ายคาดการณ์ว่าไม่น่าจะส่งผลกระทบรุนแรงอะไรเพิ่มเติมจากนี้นะครับแต่ถึงแม้สถานการณ์จะใกล้เข้าสู่ภาวะปกติแต่เกษตรกรเนี่ยก็ยังบอกว่าความเสียหายมันยังไม่หยุดอยู่แค่นั้นนะครับเพราะพวกเขายังต้องเฝ้าระวังครับกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยครับเพราะต้องประคับประคองต้นไม้นะครับที่อาจจะเกิดการเน่าการเฉาล้มตายจากภาวะน้ำท่วมนะครับซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้ามาสำรวจครับเพื่อที่จะส่งข้อมูลไปพิจารณาจ่ายเงินเยียวยาครับ ผู้นำชุมชนตำบลตันหยงมัดอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสลงพื้นที่ถ่ายรูปสำรวจความเสียหายของสวนทุเรียนและสวนลองกองที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม เพื่อรวบรวมข้อมูลส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปประกอบการพิจารณาจ่ายเงินเยียวยา ตำบลตันหยงมัดอำเภอระแงะถูกน้ำป่าไหลเข้าท่วมประมาณ3วันยางพาราและลองกองซึ่งเป็นผลไม้ขึ้นชื่อยังไม่ได้รับผลกระทบมากนักความเสียหายส่วนใหญ่จะเป็นต้นทุเรียนและต้นจำปาทองครับที่เป็นพืชอ่อนไหวที่เกษตรกรนิยมปลูกส่วนใหญ่ทุเรียนและจำปาทองจะเฉาตายเพราะน้ำท่วม ขณะที่ปลาในบ่อก็หายไปกับน้ำนะครับเครื่องมือทางการเกษตรหลายอย่างก็พังเพราะว่าย้ายหนีน้ำไม่ทันครับ
จะมีเครื่องสีข้าว เครื่องผสมอาหารสัตว์ ไก่ เครื่องเลื่อย เครื่องตัดหญ้าหมดทุกอย่างหมด แล้วเครื่อง ซักผ้าอะไรหมดเลยครับ
ต้นไม้ปลาในบ่อเป็นไงครับ
ต้นไม้ปลาในบ่อก็ไปหมด ต้นไม้ก็ตายบางส่วนนะต้นไม้ยังดีหน่อยมันทนกว่า
การสำรวจความเสียหายด้านการเกษตรในอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสนะครับรวมถึงอำเภออื่นๆจะมีการสำรวจ3ด้านหลักๆครับพืชสวนและต้นไม้โดยสำนักงานเกษตรสัตว์น้ำโดยสำนักงานประมงและก็สัตว์เลี้ยงโดยสำนักงานปศุสัตว์ ทุกหน่วยจะต้องเร่งสำรวจและส่งข้อมูลให้คณะกรรมการระดับอำเภอตรวจสอบก่อนนะครับและส่งต่อให้คณะกรรมการระดับจังหวัดพิจารณาจ่ายเงินให้แล้วเสร็จภายในวันที่15กุมภาพันธ์นี้ก่อนโอนเงินตรงไปยังบัญชีธกส.ของเกษตรกรโดยตรงครับ วันนี้นะครับมีการเปิดให้เกษตรกรไปขึ้นทะเบียนที่ท้องถิ่นนะครับทั้งเทศบาลและอบต.ต่างๆได้ยินมาว่าหลายที่นะครับคนเยอะเลยครับเกษตรกรไปเป็นร้อยคนแต่รับคิวตอนนี้ได้แค่ประมาณหลักสิบเท่านั้นนะครับในส่วนขั้นตอนการเยียวยาครับถ้าสัตว์น้ำสำนักงานประมงจะใช้วิธีวัดขนาดบ่อนะครับในการที่จะประกอบการจ่ายเงินแต่สำนักงานเกษตรครับที่ดูแลต้นไม้และพืชสวน จะต้องมีการถ่ายรูปหลักฐานนะครับเพื่อไปประกอบการเยียวยาว่าต้นไม้ตายกี่ต้นและแต่ละต้นราคาเท่าไหร่สำนักงานปศุสัตว์ก็เช่นกันครับจะต้องถ่ายซากสัตว์ครับไปให้เป็นหลักฐานให้เจ้าหน้าที่เขาดูตรงนี้เป็นปัญหาครับเพราะว่า ชาวบ้านบางคนบอกว่าซากสัตว์เนี่ยหาไม่เจอครับเลี้ยงวัว5ตัวหายไปแล้วนะครับเจอซากสัตว์แค่2อีก3ตัวจะได้เงินเยียวยาหรือไม่และอีกอย่างภาพถ่ายที่ถ่ายไว้ในมือถือบางครั้งมันพังเพราะจมน้ำครับและสูญหายไปตรงนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญที่เกษตรกรเขากังวล อีกเรื่องที่สำคัญเหมือนกันก็คือข้างๆผมตรงนี้ครับคุณผู้ชมอันนี้คือชันโรงครับเป็นสัตว์คล้ายผึ้งแต่ไม่มีเหล็กในเกษตรกรเขาเลี้ยงเพื่อเอาน้ำหวานหรือน้ำผึ้งชันโรงนะครับ เกษตรกรบอกว่าถาดนี้นะครับปกติเนี่ยถ้าขายได้ 2,500 บาทครับ บางคนเนี่ยเลี้ยงประมาณ10ถาดบางคนเลี้ยงหลักร้อยถาดนะครับเสียหายจากน้ำท่วมทั้งหมดเลยพวกเขาเกิดปัญหาครับว่าอาจจะไม่ได้รับเงินเยียวยานะครับไปขึ้นทะเบียนกับสำนักงานเกษตรก็บอกว่านี่ไม่ใช่ต้นไม้ไม่ใช่พืชสวนขึ้นทะเบียนไม่ได้ไปขึ้นทะเบียนกับสำนักงานปศุสัตว์ก็บอกว่านี่ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงเชิงปศุสัตว์ครับเกษตรกรจึงอยากฝากให้ผู้บริหารระดับนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับช่วยสั่งการและหาทางให้พวกเขาได้รับการเยียวยานะครับเพราะพวกเขาก็เป็นผู้ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในครั้งนี้เช่นเดียวกัน เดี๋ยววันนี้คุยเรื่องนี้ในสถานีประชาชนครับสดจากอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเวลา 14:05 น.ครับคุณพรวดีคุณจิรชตาครับ
ค่ะ